เขาบอกว่ารูปวงกลมวงหนึ่งมีรัศมียาวสิบเซน ถ้ารัศมีลดลงสองเซน ดังนั้นเนี่ยแสดงว่ารัศมีเดิมนะครับคือสิบเซนนะ รัศมีเดิมคือสิบเซน รัศมีเดิม ครูให้เป็นตัว อาร์ หนึ่ง แล้วกันนะครับ เท่ากับสิบเซนติเมตร นะ เราบอกว่าถ้ารัศมีลดลงสองเซน เพราะฉะนั้นรัศมีใหม่ ลดลงไปสองเซน รัศมีใหม่ให้เป็นตัว อาร์ สอง แล้วกันนะ ก็ต้องเป็น สิบเซนลบสองเซน ก็จะเหลือ แปดเซนนะ คำถามคือ พื้นที่วงกลมจะลดลงไปกี่เปอร์เซ็นต์ พื้นที่ของวงกลมจะลดลงไปกี่เปอร์เซ็นต์ งั้นเราก็ ไอ้เรื่องของการเพิ่มลดเนี่ยครับมันต้องเทียบกับค่าเดิม ดังนั้นอยากรู้พื้นที่เพิ่มลด ก็ต้องรู้พื้นที่เดิม พื้นที่วงกลมเดิม ก็คือตอนที่รัศมีมันเป็น อาร์ หนึ่ง นะ สูตรพื้นที่วงกลม พาย r กำลังสอง r ที่ว่าต้องเป็น อาร์ หนึ่ง นะ พายคูณด้วย อาร์ หนึ่ง คือสิบ สิบกำลังสอง นะ หน่วยตอนนี้ต้องเป็นหน่วย ตารางเซนละ สิบกำลังสองก็คือสิบคูณสิบได้ร้อยก็เป็นร้อยพายตารางเซน นี่คือพื้นที่เดิมของมัน เราไม่จำเป็นต้องแทนที่ตัวพายลงไปด้วย สามจุดหนึ่งสี่ หรือว่า ยี่สิบสองส่วนเจ็ด อะไรนะครับ นะ อยากรู้พื้นที่เพิ่มขึ้นหรือลดลง เป็นเปอร์เซ็นต์มันต้องเอามาเทียบกับตัวพื้นที่เดิม นะ อยากรู้ว่าลดลง กี่เปอร์เซ็นต์เราก็ต้องรู้ด้วยว่าพื้นที่ลดลงไปแค่ไหน การจะรู้ว่าลดลงไปแค่ไหนก็ต้องรู้พื้นที่ของวงใหม่ก่อน ต้องรู้ทั้งวงเดิมแล้วก็รู้ทั้งวงใหม่ มันถึงจะรู้ได้ว่าลดลงไปแค่ไหน นะอ่ะเราก็มาคำนวณพื้นที่ของวงใหม่ พื้นที่วงกลมใหม่ รัศมีเปลี่ยนจาก อาร์ หนึ่ง เป็น อาร์ สอง แล้ว ซึ่ง อาร์ สอง มีค่าเท่ากับ แปด แปดกำลังสอง แปดคูณแปดได้หกสิบสี่ก็หกสิบสี่พาย ตารางเซน จากเดิมร้อยพายครับตอนนี้เหลือหกสิบสี่พาย อย่างนี้พื้นที่ลดลงไหม พื้นที่ลดลงปะ ลดลงอ่าพื้นที่ลดลง พื้นที่วงกลมลดลงไป นะ ลดลงไปแค่ไหนเอาลดลงเป็นค่าจริงก่อนนะ ก็ต้องเอาพื้นที่วงกลมเดิมตั้ง ลบด้วยพื้นที่ของวงกลมใหม่ หนึ่งร้อยลบหกสิบสี่ก็ได้สามสิบหกเพราะฉะนั้นลดลงไปสามสิบหกพายตารางเซน เอาละ อันนี้ลดลงเป็นค่าจริงครับ ที่เขาถามเขาถามลดลงเป็นเปอร์เซ็นต์ พื้นที่วงกลมลดลงเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็ให้เอาพื้นที่ส่วนที่ลดลง พื้นที่ส่วนที่ลดลง ไปเทียบกับพื้นที่เดิมของมัน นะไปเทียบกับพื้นที่เดิมของมัน นะเพิ่มลดให้เทียบกับค่าเดิมเสมอ น้ำหนักลดลงเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เอาน้ำหนักส่วนที่ลดไปเทียบกับน้ำหนักเดิม นะ นะโจทย์เกี่ยวกับการเพิ่มการลดนะครับให้เทียบกับค่าเดิมของมันเสมอ นะอันนี้อยากรู้ว่าพื้นที่ลดลงไปแค่ไหนก็เอาพื้นที่ส่วนที่ลดไปเทียบกับพื้นที่เดิมของมัน แล้วคูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าไป นะตอนแรกเขียนในรูปเศษส่วนก่อน นะแล้วก็คูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามไป พื้นที่ส่วนที่ลดลงคือสามสิบหกพาย นะเทียบกับพื้นที่เดิมคือร้อยพาย ตัดทอนนะครับ พายตัดพายไปนะพายตัวนี้ก็คูณอยู่กับสามสิบหกพายตัวนี้คูณอยู่กับร้อยก็ตัดกันไปได้นะครับ ร้อยกับร้อยก็ตัดกันไป เพราะฉะนั้นก็จะได้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ พื้นที่จะลดลงไปเป็นเปอร์เซ็นต์คือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะโจทย์เพิ่มลดให้เทียบกับค่าเดิมเสมอนะครับจำหลักเอาไว้ โจทย์เพิ่มหรือลดก็ตามให้เทียบกับค่าเดิมเสมอ ถ้าเพิ่มก็เอาส่วนที่เพิ่มมาเทียบกับค่าเดิม ถ้าลดก็เอาส่วนที่ลดมาเทียบกับค่าเดิม แล้วคูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าไป นะ จะเป็นเพิ่มลดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ นะ จำนวนนักเรียนเพิ่มลด น้ำหนักเพิ่มลด นะครับ ยอดขายเพิ่มลด ราคาเพิ่มลด อะไรอย่างเงี้ย นะ เอาส่วนที่เพิ่มเอาส่วนที่ลดนั่นแหละเทียบกับค่าเดิมของมันแล้วคูณด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหลักการมันมีแค่นี้